จับสองมือลูกจับสองมือ อ่าซีเนียร์จับสองมือปีนขึ้นไปเออปีนขึ้นไปจับสองมือลูกจับสองมือ จับสองมือค่ะเออ อ่าจับปีนขึ้นไปจับสองมือ อ่าสองมือค่ะจับสองมือ อ่าเก่งมากโอ้เยี่ยมมากเลย จับสองมือค่ะปีนขึ้นไปจับสองมือเลยเออจับสองมือ อ่าปีนขึ้นไป เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกปีนขึ้นไป เออเก่งมาก